วิธีต่อสายชุด Access Control นะครับ จะมี Power Supply CIF76S นะครับ Exit Switch Magnetic Lock LZ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้นำ Magnetic Lock มาขันน็อตเปิดฝาตรงนี้ออกครับ พอเราขันน็อตออกนะครับ จะเจอกับแผงวงจรครับ ช่องที่เราใช้นะครับจะมีบวกและลบนะครับ ให้นำสายโทรศัพท์หรือสายแลนมาต่อนะครับ สายที่เราใช้นะครับจะเป็นสายสีแดงนะครับ จะต่อเข้าช่องบวก และดำจะต่อเข้าช่องลบนะครับ พอต่อเสร็จนะครับ ให้นำสายแดงบวกนะครับ ต่อเข้าช่อง NC ครับ ต่อไปนะครับให้นำสายสีดำกาวครับ ให้นำสายสีดำครับ สายลบต่อเข้าช่องกาวครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการต่อ CIF76S นะครับ ช่องที่เราจะใช้นะครับจะมีช่อง 12 โวลต์และช่องกาวนะครับ ให้นำสายไฟมาต่อนะครับ สายตัวนี้จะอยู่ในกล่องของ CIF นะครับ และให้นำสายนี้นะครับ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ สายนี้นะครับให้ต่อเข้ากับอะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เราจะใช้ช่อง COM และช่อง NO นะครับ ให้มาดูไดอะแกรมด้านหลังตรงนี้นะครับเพราะสายที่มาแต่ละล็อตจะไม่เหมือนกันครับ ในที่นี้นะครับสาย NO จะเป็นสีเหลือง และ COM จะเป็นสีฟ้านะครับ อันดับแรกนะครับ ให้นำสายสีเหลืองนะครับ NO ต่อเข้าช่องพุทครับ และให้นำสายคอมนะครับ ต่อเข้าช่องกาวครับ จากนั้นนะครับ ให้นำสาย 12 โวลต์และสายกาวตรงนี้นะครับ ต่อเข้ากับอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการต่อปุ่ม exit switch นะครับ ให้เปิดฝาออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะเจอกับแผงวงจรนะครับ ช่องที่เราใช้นะครับจะมี NO และ COM นะครับ สายที่นำมาต่อนะครับ สายที่นำมาต่อนะครับ จะใช้เป็นสายโทรศัพท์หรือสายแลนนะครับ ในที่นี้เราจะใช้เป็นสายสีเหลืองเข้าช่อง NO นะครับ และสายสีดำเข้าช่อง COM ครับ จากนั้นนะครับให้นำสายสีเหลืองนะครับ NO ต่อเข้าช่องพุทครับ และให้นำสายสีดำนะครับ คอม ต่อเข้าช่องกาวครับ อันนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการต่อ ไฟบ้าน 220 โวลต์เข้ากับ power supply นะครับ เปิดสวิตช์ทดสอบครับ แม่เหล็กล็อกนะครับ CIF ทำงานครับ ทดสอบปุ่ม Exit Switch นะครับ ปลดล็อกแม่เหล็กครับ ทดสอบการทาบบัตรนะครับ
ตกลงค่ะ
แม่เหล็กปลดล็อกครับ
บันทึกสำเร็จค่ะ
แม่เหล็กปลดล็อกครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการต่อแบตเตอรี่นะครับ สิ่งสำคัญในการต่อแบตเตอรี่นะครับ ให้ต่อเป็นสิ่งสุดท้ายนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดไฟช็อตครับ สายของแบตเตอรี่นะครับ จะอยู่ใน power supply ครับ ทุกอย่างทำงานครับ ทดสอบปุ่ม exit switch ครับ แม่เหล็กปลดล็อกครับ ทดสอบเครื่องทาบบัตรครับ
ตกลงค่ะ บันทึกสำเร็จค่ะ
สิ้นสุดการต่อสายชุด Access Control นะครับ